เออสวัสดีครับ เออผมก็ทำภารกิจอยู่นี่ไง ก็ไปพาตัวเด็กที่มีพลังจิตมาใช่ไหมะเสร็จแล้วก็กลับไปครับ <laughs> แน่นอนครับว่าภารกิจไม่ได้ ละเลยหรือว่าล่วงเลยนะครับ ถึงแม้ผมอาจจะดูนอกลู่นอกทางไปบ้าง อาจจะแวะนู่นแวะนี่ไปบ้าง แต่ทั้งหมดก็เพื่อเสาะหาเด็กที่พลังจิตที่แข็งแกร่งตามที่คุณต้องการไงครับ เออดูเหมือนจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะครับงั้นขอว่างสายก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยครับ
ในสุดวันนี้ก็มาถึง <laughs> เพชรที่ใหญ่สุดในโลกใบนี้แอบซ่อนในเมืองแห่งนี้ <laughs> ฉันจะปล้นมันนายคิดกันบ้างอะ B2 ฉันก็คิดกับนายก็ B1 แต่ชื่อให้เราเรียก B1 B2 ไม่ดูแบบเลยไปหน่อยเลยเพื่อนเฮ้ยถามมาจ้าเง่าเฮ้ยนี่ก็เพื่อบอกไปตัวของเราเข้าใจไหมนี่แถมไม่ใครขัดขวางแล้วก็ฉันจะเอาปืนยิงแม่งเลย มันเสียงส้นตีนเลยเว้ยน่ะก็ไม่เสียงส้นตีนไงล่ะเพื่อน เฮ้ยแกเป็นใครรูปหล่อนี่ฮะเฮ้ยแถวนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนเลยรูปหล่อนี่เป็นใครวะบางทีเขาอาจจะหลงทางก็ได้แต่เพื่อนนะ
เป็นพวกคุณนี่เองที่ทำตัวน่ารำคาญแบบนี้นะ
เฮ้ยไม่รู้จักบังอาจมาพูดว่าน่ารำคาญเฮ้ยแกบังอาจมากนะพวกเราก็ไม่อยากยิงนายหรอกถ้ารีบหนีก็หนีไปเถอะนะ
ให้ตายสิพวกคุณนี่ทำเสียงน่ารำคาญจิ๊บๆมาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยเป็นลูกเจี๊ยบหรือไงครับเนี่ย
ลูกเจี๊ยบพ่อมึงไงกูชื่อตะเกตไอ้เหี้ยเอาเพื่อนไหนบอกแต่เป็นผู้ชื่อจริงไงเพื่อน
ให้ตายสิผมอุตส่าห์มาทักทายพวกลูกเจี๊ยบดีๆแท้ๆแต่พวกคุณกลับปัดความหวังดีของผมไปพวกคุณคงไม่อยากอยู่แล้วสินะครับ ถ้างั้น ผมคงต้องใช้วิธีการที่อาจจะดูแลสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ทำเชี่ยอะไรของมึงโอ้ยเบื่อโอ้ยโอ้ยเบื่อโอ้ยมันหนักเหลือเกิน ขยับไม่ได้นี่มันอะไรกันเนี่ยจะบอกนะว่านี่พลังจากอนิเมะจากโลกอนิเมะกันเหรอ
อ๋อสงสัยใช้แรงเยอะไปหน่อยนะครับเนี่ย ตายหรือยังครับเนี่ยโอ้โหน่าสงสารจังเลยนะครับผมอุตส่าห์ทำพวกคุณด้วยความหวังดีเป็นแค่ลูกเจี๊ยบในมือของผมนะอยู่สบายๆไม่ชอบเหรอครับ ผมลืมไปเลยแฮะผมต้องไปอาจารย์สอนนักเรียนนี่นา นักเรียนจะกลัวผมหรือเปล่านะ